ว้าว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผม Necross Melphist ในเกม Nice to Z You นะฮะ แล้ววันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะบอกทุกคนว่า skin พิเศษนะครับ ระดับ Legendary ที่ผมออกแบบเองเนี่ย ได้กระโดดเข้ามาในเกมนี้แล้วนั่นก็คือน้อง PLAYER วัน นะครับ ซึ่ง PLAYER วัน เนี่ย เป็นตัวละครตัวแรกที่ผมตั้งใจออกแบบมาเป็น Original Design นะฮะ แล้วก็กำลังจะมี Art Toy มีอะไรต่างๆ และที่สำคัญคือ PLAYER วัน เนี่ย ได้ collab กับเกม Nice to Z You กับเขาด้วย และเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์ skin ให้ดูนะครับว่าน้องในเวอร์ชั่นเกมที่ขยับกระดุกกระดิกได้เนี่ย มันจะแจ่มขนาดไหนไปดูกันฮะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการซื้อ skin PLAYER วัน นะฮะ แต่ว่าที่สำคัญช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมจะแจก keyword ให้คุณผู้ชมเนี่ย เอาไปสุ่ม skin โอ เอส ฟรีๆด้วย ไม่ว่าคุณจะใช้เมนูภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ ให้กดที่ร้านค้านะฮะ หรือว่า shop นะครับ แล้วก็เลือก skin Legendary นะครับ skin Legend นะฮะ แล้วก็เลื่อนไป นี่คุณก็จะเจอ PLAYER วัน นะฮะ ซึ่งคุณสามารถซื้อได้เลยนะครับ นี่ดูดิน้องขยับได้ด้วย มีปลั๊กด้วยเวอร์ชันนี้เป็นระดับ Legendary นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะเหมือนแต่งเพิ่มจากเวอร์ชั่นปกตินิดหน่อยนะครับ ดูชื่ออาวุธเขานะฮะ มาจอยกันนะครับ ก็เป็นปืนที่ทำมาจากจอยสติ๊กของเกมนั่นเองนะฮะ ซึ่งคุณมี coin นะครับ ก็สามารถซื้อได้เลยทุกส่วนนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ คุณผู้ชมจะซื้อทีละส่วนหรือว่ากดซื้อทั้งหมดที่ด้านล่างสุดก็ได้นะครับ ผมเพิ่งเห็น ขอโทษ พอซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปที่หน้าเมนูตัวละครนะฮะ แล้วก็เลือก skin นะครับ ที่เราเพิ่งซื้อมานะฮะ ส่วนอาวุธนี่ก็เปลี่ยนจากพลาสมากันเป็นปืนนั้นปืนนี้นะครับ นี่แล้วของ PLAYER วัน ก็คือมาจอยกัน อุ๊ย หน้าจอ PLAYER วัน นี่น้องเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ น่ารักนะครับ แล้วกดสวมใส่ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ที่สำคัญเกมนี้นะครับ เขามีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ หรือว่า booster เนี่ยให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้ด้วยนะฮะ แต่ผมอะถ้าเกิดเป็นผู้ล่านะ ผมจะชอบใช้หยดเลือดนำทางนะครับ ก็ซื้อไปเลย สิบ อัน นะจุกๆ เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ ผมได้เป็นฝ่ายแอบนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะใช้เลือกปลอมตัวก็คือเห็ดนะครับ เพราะว่าเห็ดนี่เล็กดีนะฮะ แล้วก็แน่นอนผมใช้ decoy นะฮะ เอาไว้หลอกชาวบ้านชาวช่อง เห็ดจะซ่อนเห็ดก็ต้องซ่อนในดงเห็ด นี่เนียนเป็นที่สุด เอ่อ ตอนนี้เน้นนิ่งๆไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าแหม อุ้ยอุ้ยมีอยู่แถวนี้ว้ายหนีแล้วไปแล้ว เพนเพนเพน หนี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  โอ้ยหนีหนีหนีต้องหนีแล้ว จังหวะนี้ต้องหนีเท่านั้น เอาละดูเหมือนจะเป็นที่ปลอดภัยแล้วแต่ว่าไม่มีดงเห็ดให้แปลงร่างถ้าแปลงร่างเป็นเห็ดตรงนี้นี่มันจะแปลกมากๆเลยเฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล อ้าอย่า อย่าทำคอย อย่าทำคอยโอ้ยน้อเอ้ยเฮ้ยหลอกสำเร็จหลอกสำเร็จแปลงร่างเร็วไอ้เชี่ย โอ้โห บ้าไปแล้วคราวนี้เราจะเป็นคนล่าบ้างแล้วละฮะ แหมหนีเสือปะจระเข้นะเมื่อกี้นี้ ตอนนี้นี่ผมตามรอยเลือดอย่างเดียวแล้ว เอาละไอ้หนม นายอยู่ตรงไหนกันนะเอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยนี่มันมีคนรู้มากอย่างนั้นเหรอ เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ เอ้า นี่ไง นี่โดนเครื่องเกมทับไปซะแหม อ้าว จริงๆผมต้องหนีใช่ไหมแต่ว่ามันโดนลุมใช่ไหมมันก็เลยหนีไม่รอด โอเค โอเค จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ยแหมยิงไม่โดนสักที แหม จะหนีไปไหนหนม โดนซะ อุ้ยโดนหลอก เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าหมอนั่นน่ะมันอยู่ทางนี้ เอ๋ โอ้ซ่อนเก่ง ซ่อนเก่งมาก เอาตัวรอด โอ้โหเขาหนีได้เหรอ เอาละ โอ้โหตอนนี้จบลงที่ความพ่ายแพ้นะครับชินอิจิเป็นฝ่ายชนะ เอาละฮะตานี้นี่ผมเป็น Seeker นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ดูลีลาการล่าของผมว่าแต่ รอยเท้าเขาหายไปไหนกันแล้วเนี่ยเจ้าคนพวกนี้ จริงๆแล้วเอฟเฟกต์พิเศษของ PLAYER วัน นะครับก็คืออ่าเวลาเขา อ่าล่านะหาคนเจอเนี่ยมันจะมีตู้เกมร่วงลงมาทับนะฮะแล้วก็มีกราฟิกเป็น พิกเซล นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูที่ว่าทุกคนจะรอดพ้นจากปืนมาจอยกันของผมได้เท่าไหร่เพราะว่าแถวๆนี้มันต้องมีสักตัวแหละไหนดูซิไอ้หนุ่ม แหมหรือว่า เราอาจจะต้อง เนี่ยเนี่ยใต้สะพานนี้ใต้สะพานนี้ทีเด็ด นี่ไงเรียบร้อยโดนตู้เกมทับไปหนึ่ง game over ฮ่าฮ่า เป็นไงเล่าผมบอกแล้วว่าตรงนั้นเนี่ยมีแต่คนแบบชอบไปแอบไปซ่อน นะฮะเราคนเขาเคยเคย คนเขาเลยก็รู้กัน เอา เห็นเลยนี่จ่าจ่าเรียบร้อยอีกหนึ่งเอาตู้เกมไปกิน โดนทับไปแล้วอีกหนึ่งศพนะฮะเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นไหนดูสิแหมอยู่ตรงนี้ตามรอยเลือดรอยเท้าอะไรกันไป อยู่ตรงไหน ในบ้านหลังนี้อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยตานี้นี่กลิ่นนิ่มมากๆหยอดเหรียญเข้าไปเลย New High Score เอาล่ะครับตอนนี้ผมเป็น Hider นะฮะแล้วผมจะเลือกแปลงร่างเป็น คริสตัล โอ้คริสตัลนี่จะมีแค่ในโซนนี้เท่านั้นซะด้วย แล้วยังไงดีแหมเล่นบทเสี่ยงอีกแล้วเรา เออ แย่แล้วล่ะฉันไม่รู้จะไปซ่อนตรงไหนดีเลยจริงๆนะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นคริสตัลได้อยู่ปิ้ง เนียนกริบ เป็นยังไงกันล่ะ Seeker เขาก็เริ่มออกหาแล้วนะครับแต่ว่า ความเนียนกริบของผมนั้นอุ้ยมีการยิงแถวนี้ว่ะอุ้ยอุ้ยเริ่มไม่ดีละไอ้เพื่อนๆที่นี่มีคนอยู่ข้างเรามีคนอยู่ข้างเรา <laughs> มีคนอยู่ข้างเรา อุ้ยแย่แล้ว เร็วเพื่อน เราต้องหนี นี่อยู่แถวนี้ก่อน โอเคปึ๊บ ตรงนี้เนียนอยู่อุ้ย เพื่อนเราจากไปแล้ว สวยแล้ว สวยแล้วเขามาหาเราแน่บ้านแล้วโอ้ยเฮือ บ้าจริง มันจะตายไวอะไรขนาดนั้น เอาละตอนนี้เหลือแค่เราไปหาอีกคนหนึ่ง เราก็จะ ได้กลับไปเกิดเป็นคน ตรงนี้เหรอทางนี้อย่างนั้นเหรอ ทางนี้อย่างนั้นเหรอเจอแล้วเจอแล้วมานี่ มานี่นะจะจุกหนีอย่างนั้นเหรอฉันรู้ว่าตัวจริงนายนะคือคนนี้ อึเรียบร้อยเอาละเพนตอนนี้เราได้เลิกเพนแล้วไอ้ยา ฮึบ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 แปลงร่าง ไม่เนียนเอาซะเลยแต่ก็ถือว่ารอดมาได้ รอดมาได้ยังไงวะ เอองงเดินผ่านไป ไอ้บ้าเอ้ยอย่างนี้ใครจะไปอยู่ ไปแล้วโอ้ย โอ้ทางตันเชบเชบอึบอึบฮับฮึบชะฮึบฮึบฟุบฟับฮึบโอ้ยเออเออ พลาดซะแล้วเราจะต้องกลับไปจัดการล้างแค้นพ่ายแพ้ซะแล้วเออ โอ้มันมากๆนะฮะผมบอกเลยว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมากก็ อีกนิดนึงเราก็จะรอดอยู่แล้วเชียว และนี่คือทั้งหมดของความสนุกสนานจากเกม Nice to See You นะครับถ้าเกิดใครที่สนใจนะฮะก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้และที่สำคัญนะครับฝากน้อง PLAYER วัน ของผมไว้ในอ้อมใจด้วยและอย่างที่สัญญากันเอาไว้แต่แรกนะครับถ้าเกิดคุณใช้โค้ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับไปใส่บนเว็บไซต์ที่ลิงก์ด้านล่างเนี่ยคุณจะได้ตั๋วสุ่ม skin ฟรีห้าครั้งยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ที่ด้านล่างเช่นกันยังก็มาเป็นครอบครัวของ Nice to See You กันเยอะๆนะฮะเอาละวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปวิ่งไล่จับต่ออีกหน่อยดีกว่าแหมมันกำลังมันติดลมเลยทีเดียว